ค่ะ วันนี้เรามา sky blue pool villa
ชะอำ
ชะอำอันนี้พาครอบครัวมาเที่ยวเนาะ ก็จะเป็นพูลวิลล่า เป็นโครงการนะคะ จะมีมาทั้งหมดวันนี้5 คน ผู้ใหญ่4เด็ก1สิ่งที่ บ้านพูลวิลล่าก็จะมีโต๊ะสนุก
โต๊ะมาตรฐาน
มาตรฐานเลย เดินได้รอบบ้านนะ ก็จะมีห้องพวก อันนี้ไม่เกี่ยวกับของเรา
อันนี้เขามีนี่เขามีลูกมีลูกพูให้ด้วย
เดินได้
มีลูกพูกับลูกเป็นลูกสนุกเกอร์ รถจอดได้รถเข้ามาจอดในบ้าน รถมาจอดในบ้าน
เดี๋ยวเรามาดูข้างในกัน
อ่ะ
มาดูข้างในกันเนี่ยรถจอดหน้าบ้านได้สบายแล้วนะ แล้วมีโต๊ะสนุกให้ด้วย นี่ก็จะมีประตูอีกหนึ่งชั้น
อ่ะปิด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 มาปิดมา
สวยงาม
อ่ะปิดแล้วเปิด
นี่ พอเข้ามา ก็จะมีเตาปิ้งย่าง มีโต๊ะ มีที่ล้างให้ สระว่ายน้ำ สไลเดอร์ใหญ่มาก มีข้างบนสามารถขึ้นไปบนดาดฟ้า ดูทิวทัศน์ได้ นะคะ ก็จะมีห้องนอน
มีกี่ห้องเนี่ย
มี3 ห้องนอน
สามห้องนอน
เป็นห้องนอน มีห้องน้ำในตัว
โอ้ห้องที่มีห้องน้ำในตัว
มีโทรทัศน์ให้ด้วย
มีโทรทัศน์
นี่
โอ้ห้องน้ำมีห้องน้ำเป็นมี
ห้องน้ำในตัวมีที่กั้นกันอาบน้ำกระเด็นด้วย
เป็นห้องอาบน้ำ มีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วย
มีครบ
อืม
บรรยากาศดีมาก
ครับผมนี่หนึ่งห้อง
มีห้องที่หนึ่ง
อ่า มีโทรทัศน์ โอเค ครับผม มีน้ำแข็งให้หนึ่งถังเนาะ
มีน้ำแข็งให้หนึ่งถังถ่านให้หนึ่งถุง ถังใหญ่มาก สามารถมา สังสรรค์กันได้
อันนี้คือห้องรับแขก
อันนี้จะเป็นห้องโถง จะมาทานข้าวกันในนี้ก็ได้ มีโต๊ะให้
โอ้มีเครื่องซักผ้า
มีทุกอย่างให้ครบ
มีอะไรบ้าง
มีเครื่องซักผ้า มีเตาไฟฟ้า เครื่องปิ้งขนมปัง หม้อหุงข้าว ไมโครเวฟ นี่เรามีหม้อนึ่ง มีหม้อทำแกงให้เรียบร้อย อ๋ออันนี้เป็นตู้ควบคุมไฟเนาะ ตรงนี้จะเป็นแก้วน้ำ สังสรรค์ได้ ไม่ต้องกลัวเพราะน้ำแข็งถังใหญ่มาก
นี่อะไรเป็นจานชาม
จานชามนะคะ หยิบมาใช้ได้ ตัวนี้ไม่มีอะไรตู้โล่งๆมีตู้เย็น
แล้วก็มีตู้เย็น
มีอ่างล้างตรงนี้
มีอ่างสิงนี่เนี่ยช้อนเชิญอยู่ในนี้นี่ช้อน
อยู่ในนี้
อยู่ในนี้ใช่ไหมช้อน
อ๋อมีช้อนมีมีดทุกอย่างเครื่องทำครัวอยู่ในนี้หมดเลย
ชั้นข้างล่างเป็นอะไร อ๋อเป็นถาด
เป็นถาดเป็นจาน เผื่อปิ้งย่างเนาะ เนี่ย
อ๋อมีที่ลวกมีอะไรให้เรียบร้อย
มีที่ลวกให้มีจานสำหรับเด็ก
อันนี้มันเป็นซิงค์ข้างล่างไม่เป็นไร
อันนี้ไม่มีอะไร นี่กระทะ
นี่มีเตาปิ้งโอ้มีเตาหมูกระทะครับเดี๋ยวคืนนี้เราได้กินหมูกระทะกัน
มีกระทะมีทุกอย่างครบ ตรงนี้มีหม้อแบบเหมือนทำลาบเลยเนาะ เล็กๆใครทำกับข้าวเป็นมาได้สบายๆนี่ก็จะเป็นโต๊ะกินข้าวของเรา
หม้อต้มหม้ออะไร อ๋อก็มี
อันนี้เราโดนกินไปแล้ว หน้าตามันเลยจะไม่ค่อยสวยงาม
ไป
นี่ จริงๆมันจะต้องเป็นแบบนี้นะ นี่จะมีวางให้ครบเลยสวยงามเลย ไป ตรงนี้ก็จะเป็นโซนของโซฟานั่งเล่นสามารถดึงนอนได้ มีทีวีมีเครื่องเสียงให้ ก็มีของเล่นให้เราตอนเบื่อๆ
พาเด็กๆมาได้มีตุ๊กตาให้เล่น
มีของเล่นมีอะไรให้ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำรวม
ห้องน้ำรวม
อีกห้องหนึ่ง มีที่ระบายอากาศให้ทุกอย่างครบ
มีฉากกั้นเหมือนกันนะ โอเค
อันนี้จะเป็นห้องนอนห้องสอง
นี่ห้อง สอง
ห้องสอง
อ๋อมีเตียงสองชั้น
เตียงสองชั้น มีโทรทัศน์ให้
แล้วก็มีที่นอน ผมมีโทรทัศน์ให้อีก
มีตู้ให้
โอ้มีโทรทัศน์ทุกห้องเลยนะเนี่ย
ลิ้นชักคนนี้เก็บของได้ นี่นะแล้วก็เก็บของได้ มีที่ใส่ผ้า ที่เราใส่แล้วให้ อันนี้เหมาะถ้าเผื่ออยากไปแข็งแรงนะเนี่ย แข็งแรงนะ
อืม เอามีผ้าเช็ดตัวให้นะ
มีผ้าเช็ดตัวให้ด้วย มาที่ ห้องนอนที่หนึ่ง เปิดเข้ามาก็จะมีตู้ให้ มีที่นอนห้องนี้สามารถเปิดประตู แล้วออกไปสระว่ายน้ำได้เลย
มีพัดลมให้ด้วย มีพัดลมมีโทรทัศน์ให้ มีห้องน้ำในตัวห้องนี้มีห้องน้ำในตัวเหมือนกัน
ห้องน้ำในตัว
อ่า อาบน้ำได้
มันจะมีไดร์เป่าผมด้วยนะ
มีทำน้ำอุ่นทุกห้องเลยเนาะ
น้ำอุ่นในห้อง
อืม มีเนยนะของลูกสาว
นี่เลย เนี่ยจะเป็นที่นอนห้องนี้ลูกสาวจอง ลูกสาวบอกหนูจะนอนคนเดียว
ต่อไปครับ อันนี้รู้สึกจะมีชั้นข้างบน
มีชั้นข้างบนด้วย
ใช่ไหมมีชั้นเป็นโดมเหมือนเป็น
สไลเดอร์เป็น อันนี้เป็นตู้เสื้อผ้า แขวนได้
อยู่กันสนุกอยู่กันสุขสบายเลยครับนะ
เราจะไปดูชั้นบน
ไปเดี๋ยวพาขึ้นไปดูข้างบน
ลำโพงนี้ตัวใหญ่มาก
คาราโอเกะได้สิเนี่ยอย่างงี้
ได้แน่นอน
คาราโอเกะได้มีไมค์ไหม
มี
ไหนดูซิมีไมค์ไหม มีไมค์ให้
ไม้อ้าวนี่ไงไดร์เป่าผม
มีไมค์ให้มีโอ้มีไมค์ให้สองตัวด้วย
ใช่ นี่มีไม้ตรงนี้อีก3ตัว
อืม โอเค
ร้อนก็พัดลมมี เปิดพัดลมเพิ่มได้ อ๋อตรงนี้มีเปิดได้2ฝั่งประตู เพิ่งเห็นเหมือนกัน นี่
อืม
เปิดได้2ฝั่งเลย
เราไม่ปิดละคุณนาย
มีที่นั่งเล่น นั่งเล่น ไปดูข้างบน
แม่ น้ำตาแตกแล้วแม่บอก
นี่มีห้องน้ำอีก ไป ไปดูข้างบน เดินได้รอบบ้านนะ อ่ะ ตรงนี้เป็นทางลงสไลเดอร์
อ๋อนี่เป็นสไลเดอร์ลงสไลเดอร์อยู่ทางนี้
วันนี้มานอนดูดาว ข้างบนได้ ดูบรรยากาศรวมๆ มาแล้วพี่ต้า
ก่อหลังเลยเหรอก่อหลังเหรอ เออก่อหลังไปเลย
เจนอย่าแกล้งน้องนะ
เฮ้ย
เอาเจมา
ดูมันเล่นพี่เลนดูมันเล่นพี่เลน
แล้วแน่ใจนะ จะลองรอสักพักนึง
เอาหน้าพุ่งมาเลย เนี่ยเราเอาลงมาเอาขาวางไว้ข้างบนก่อนแล้วก็เอาขาดันตัวเองพุ่งลงมา
ไม่ต้องดันลงหนูให้มันไหลลงมาเอง มันแค่มันไหลลงเองมันก็ลื่นแล้วนะ
แต่มันเจ็บท้องเลยหนูลงเจ็บท้อง เอา ทำไมท่านั้นอ่ะ ลงมา
ดึงเนี้ยขึ้นเลยนะ
เออ ลงมา
ไม่เชื่อใจเลยอะเจ
เนี่ยลงมาตรงเนี้ยเอามือ
เดี๋ยวหลบแม่นะ อุ้ยน่ากลัว
ลงไปเลย ลงไปเลย
ไหลแรงแน่เลยอ่ะ มันต้องไหลแรงแน่ๆเลย
ไม่แรงลงมาเลย
แม่ปิดจมูกเอาไว้แล้วแม่ต้องหลับตา
ไหลลงมา
แม่ปิดจมูกเอาไว้แล้วแม่หลับตา ไว้คอยดึงนะ
เออ
นะแม่มองไม่เห็นนะ
นี่ไงมันนี่ตอนดึงอยู่เนี่ย
หนูลงมาฝั่งนี้สิเดี๋ยว
เออเดี๋ยวลงมา
ยัง
เออ
ลงมาสักทีสิ
ลงมาเถอะ
เมื่อย คนถ่ายเมื่อยแล้วด้วย
ไหลไหลมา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  เห็นไหมยืนก็ยืนได้เนี่ย เห็นไหมเนี่ย